จ้า4546
4546ถูกสี่ตัวเลยนี่
ใช่ คะ
ถูกสี่ตัวเลย
ถูกบนล่างอะนะ
ถูกบนล่างเลยดิ ถ้าไม่ถูกสาม สาธุ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลโอ้ดอกบัวครับ
นี่นะคะอะไรมาแล้วใช่ไหมคะ
ยังเดี๋ยวพี่ไปซื้อ
ดอกบัวดอกบัว
<laughs> ตัวนี้มีใช่ไหม
หนูจัดให้
มีครับมี
เดี๋ยวหนูจัดมาให้นะคะ
คะ
มีน้ำแดงน้ำเปล่า
อ๋อเดี๋ยวพี่ก็นั่นแหละ
เอาสองอย่างอย่างละขวดเนาะ
จ้ะอย่างละขวดเดี๋ยวเลขทูบเดี๋ยวพี่ไปซื้อเองจ้ะ
เนี่ยเดี๋ยวไปจับเลขทูปให้ แล้วได้ยินข่าวว่าถูก เลขลาวเหรอครับ
เลขลาวเมื่อคืน
เมื่อคืนมันออก
มันออกอะไรนะ 4546
4 5 4 5 4 5 6หรือ
จ้า4546
4546ถูกสี่ตัวเลยนี่
ใช่ คะ
ถูกสี่ตัวเลย
ใช่
โอ้ย
แต่ไม่ได้เยอะหรอกแค่หมื่นกว่าบาทเอง แต่ ด้วยใจศรัทธาอยากมา
ถือว่าขอปู่ไปแล้วเนาะ
ใช่ อธิษฐานปู่ไว้ไงบอกให้ถูกนะถ้าถูกวันเนี้ย
ครับ
พอดีวันนี้หยุดไง เดี๋ยวจะมา แต่ก็ดันมาถูก
สี่ตัวเลย
สี่ตัว
โอ้โหบาทละหมื่นนะสี่ตัวเนี่ย
ฮะไม่ก็คือเราซื้อนี่ไง
4546แยกบนแยกล่าง
4546แล้วก็ 4546เงี้ย ถูกบนล่างอะนะ
ถูกบนล่างเลยดิ ถ้าไม่ถูกสามตัวเลยเนาะ ไม่เสียดาย
สามตัวถู
ถูกด้วย
กด้วย
บาทละพัน
แต่ ซื้อแค่ 5 บาทเอง
บาทละพัน บาทละพันก็5,000แล้วก็บนล่างอีก
ใช่
โอ้พอดีถึงได้หมื่นโอเคดีใจด้วยครับดีใจด้วย
<laughs> จ้ะ
วันนี้เรารอลุ้น มาจุดธูปเอาเองเหรอครับ
คะ
มาจุดธูปเอาเองใช่ไหมงวดที่แล้ว
ไม่ได้จุดแต่ว่าเรามาตลอดอยู่แล้วทีนี้เราก็อธิษฐานไง
เมื่อวาน ว่าให้ซื้อตัวไหนให้
เออใช่
ครับครับ
ให้ออกเงี้ยก็เลย
ครับ ครับผม
ได้มาแล้วก็มาพอดีวันนี้ว่างพอดีไง
ว่างด้วยว่างด้วยโอเคครับมีไข่มา
จ้ะ
5 แผง
จ้ะเดี๋ยววางไว้นี่ก่อนจ้ะใส่ของ
ดอกบัวอีกโอ้โหสวยมากดอกบัว
จ้ะ
เดี๋ยว พี่จีพับ แล้วก็ใส่แจกันให้หน่อยเด้อ
ได้ค่ะ เดี๋ยวไปซื้อเพิ่ม
ไปดูเลขทูปกันดีกว่า
เดี๋ยวเลขทูบ
ตามกัน
เดี๋ยวเลขทูบ
เลขทูป ตามก่อนตามก่อน
ค่ะ
4546เป็นเหตุ
4546 เป็นเหตุ
4546 เป็นเหตุ
ใช่ ถูก
จับแล้วจับแล้ว สาธุ โอเคนี่ อันนี้ส่วนมากคุณพี่จะชอบเล่น
พัฒนา
ลาวพัฒนานะครับมาอันนี้
ใช่ รัฐบาลไม่เคยถูกนะแต่พัฒนาถูก
พัฒนาถูก
ประจำ
โอ้ถูกประจำเลยเอา
ยินดีด้วยยินดีด้วย ไปไหว้ก่อน
รอลุ้นพัฒนาไปครับพี่
จ้า
สาธุเด้อครับ นะ วันนี้ ให้พี่สมหวังอีกทีเด้อครับ
<laughs>
สาม
คือมัน
เลขก็ใกล้มันเลขมันใกล้กันเนาะ
คะ
45 46ไหมเนาะ
ใช่
แหมถ้าใครซื้อ45อย่างไงก็ต้อง46ด้วย
เมื่อก่อนวันจันทร์กลับมาจากลาว
อืม
ไปลาว ที่เดินทางกลับ แล้วก็อธิษฐานนะบอกว่า
ครับ
ขอให้นะ ได้
อาจารย์ก็เข้า
ถ้าเข้า26บนล่างไง
โอ้โห
ลาวพัฒนา ก็ได้อีก
อืม หมื่นนี้ไม่ขาดแน่นอน
ค่ะ
โอ้สุดยอด
<laughs> ก็แต่ว่าถูกกับท่านนี่ หวยเรานี่เข้าได้ตลอดนะ
อืม
แต่ไทยไม่ค่อยไม่เข้าสำหรับเราเพราะว่าเราอาจจะไม่ถูก
ครับ โอเค เออ
ดวง
ในลาวนี่ก็สุดยอดแล้วเนาะ
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งมีตั้ง3 ครั้ง
ใช่ <laughs> แต่เราก็ไม่กล้าทุ่มเยอะหรอก
ครับ
แล้วก็
5 บาท 10 บาท
ใช่แล้วก็
นะตามต่อวันนี้ตำลาวนะครับเน้นตำลาวเลยคุณพี่บอกนำ
5 บาท 10 บาท เน้นตำลาว
พี่อยู่บ้านนี้ไหมครับอยู่แถวนี้เลย
อ๋อพี่อยู่พิษณุโลก
อืม
จ้ะ อยู่บ้านคลอง
ครับ มากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
อู้มาตลอดช่วงก่อนนะเพราะว่าพี่มาทุกอาทิตย์
โอ
ทุก้วันเสาร์
มาขอเองเลย
ใช่
อืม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 
จับปิงปองก็ได้ตลอด
เข้า โอ้โห
อ่า
ตำลาวเนาะ
ตำลาว
เน้นตำลาวนะครับเน้นลาวเลยนะครับวันนี้นะครับขอบคุณพี่
ใช่ เน้นลาว จ้ะ
โชคดีมากๆเลย อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเนี่ยอย่างน้อยก็
ก็คือก็ได้แหละแต่เราไม่ได้เล่นเยอะ
อืม
ด้วยใจศรัทธาได้มากได้น้อยเราก็อยากมาเนาะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ มาแล้วเลขธูปมาแล้ว
มาแล้วปักตรงไหนดี
อยากไปไหนดีเอ่ย แล้วแต่เลยพี่
ปักดอกบัวได้ไหม
ได้ สาธุสาธุเด้อปู่เอ้ย เข้าโอ้มาเร็วจัง มาแล้ว
เยอะไหม
เอาลองปิงปองก่อนเนาะลองปิงปองก่อนนะ
ปิงปองเนาะ เขาให้เข้าไปข้างในไหม
เข้าได้ครับ
แต่เข้าได้เราเอาไปไหว้นี่ได้
ห้ามได้
จ้ะ แต่เขาไม่ให้เอานี่
เอาครับ
ไปใช่ไหม
ใช่ใช่ ฟับ
อ๋อ
46
สองตัว46ค่ะ
2ตัว2ตัว46ตัวเดิมเนอะ
ค่ะ
ตัวเดิม
ตัวเดิม
3ตัวคราวนี้
สามตัว
10
เออ
เอาเรียงเอา
อ่ะเรียงก่อนเรียงก่อน
แค่เรียงก่อน031นะครับ3ตัว031
จ้ะ
2ตัว64
46
46 46ครับ มาเดี๋ยวรอลุ้นเลขทูปต่อ แต่คุณพี่จะเอาบัวไปลอยน้ำนะอีกส่วนหนึ่งเอาขึ้นแจกันนะพี่เนาะ
อืม ใช่
เอาขึ้นแจกัน
ค่ะ แล้วก็ลอยน้ำ
ครับ
สองตัวเลย สามตัวตรง
โอ้แสดงว่ามีคนโชคดีกับหวยลาวมากๆเลยเนาะ
ใช่
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวัง
<laughs>
แต่ว่าเลขไทยนี่ไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่
เรา ถูก ไม่ค่อยมาใช่ <laughs> เราไม่ค่อยได้เลขไทย
<laughs> ไม่ค่อยได้โชคจากหวยไทยแต่
ปู่ก็จะให้เลขเรามา
เลขเรา ล่าสุดนี่ถูกทั้งบนและล่าง
ใช่
4 4 5 4 6 โอ
45 46
้
45 46ก็ถูกแต่5 บาทเอง
แต่ถ้าเอาไปรวมกันนะเป็นไงเนาะ4ตัวเลยเนาะ
ใช่
ถ้าว่าซื้อ4ตัวนี่บาทละหมื่นเนี่ย โอ้ได้ดีจริงๆนะไงล่ะแล้วมันออก3อาทิตย์หนึ่งออก3ครั้งเนาะ
อาทิตย์หนึ่งก็
แก้มือได้แก้มือได้เร็ว แก้มือได้
<laughs>
เอาเราลุ้นกันต่อครับ เราลุ้นกันต่อ2มาแล้ว
สองมาแล้ว สองอะไร29 20
เนี่ยรอ
มาเป็นลูกเลขไทยด้วยนะ
กลมๆมาแล้ว นะครับ
อือฮึ
207
207
ครับ โชคดีนะพี่เด้อวันนี้
ไปข้างในจ้ะ
ครับ นะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเราอยู่กับคน โอเค เป็น แนวทางรัฐบาลตำราวเท่านั้นนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีในเน้นตำราวครับเน้นตำราวขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ขอทุกท่านโชคดีกับช่องรัชนีชาแนลทั้งเพจแล้วก็ YouTube ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ